สวัสดีครับ เราจอดรถเลยนะครับผมเรามาที่ Chan cafe นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาดูฟาร์มแคคตัสกันนะครับ นี่ลานจอดรถนะครับ จะมีแคคตัสเยอะมากนะครับ
โอเคเปิดเลยใช่ไหม
เขาจัดเรียงได้สวยมากเลยครับ มีหลากสายพันธุ์นะครับ นี่บริเวณลานจอดรถนะครับ เรียงสวยมากเลยครับที่ถังทองนะครับ นี่ฮะบริเวณลานจอดรถ แคคตัสเยอะมากนะครับผม อากาเว่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ว่าเก่าแก่นะฮะ อยู่มานานนะครับ ที่เขาดามมาอยู่นะฮะ จะถ่ายทั่วๆนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ
ดูเนี่ยถังทองเต็มเลย
เดี๋ยวสักพักอาจจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับผม ข้างหน้าเป็นทางเข้านะครับ ไปกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นแบบ
ถ้าเข้ามาก็จะเสียค่าบัตรคนละ150 บาทนะครับ แล้วก็จะได้ริสแบนด์มานะครับ นี่ครับ เข้ามาข้างในก็จะมีต้นไม้เยอะนะฮะ แล้วจะมีโรงเรือนนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีจุดที่ถ่ายรูปนะครับ
ฉันรู้ฉันอ่านออกไหมเออ
นะฮะโรงเรือนของเขานะครับ ก็จะ มีหลายโรงเรือนนะครับ แต่ละโรงจะไม่เหมือนกันนะฮะ จะมีไม้ใบไม้ลำนะครับ เป็นไม้ลำนะครับ ไม้หัวนะครับ เขาก็จะแยกไว้นะครับ
อย่างนี้ แก็บ
เป็นด้านข้างของโรงเรือนเขานะครับ ข้างในนะฮะ ต้นไม้หลากสายพันธุ์นะครับผม มาดูมาชมกันได้นะครับ หรือจะมาศึกษาก็ได้นะครับ เกี่ยวกับแคคตัสนะครับ นี่ครับผม สุดยอดเลยครับผม นี่ครับท่องถังทองนะครับผม เรียงสวยมากเลยครับ แต่ละจุดถ่ายรูปได้นะครับ เซลฟี่กันได้นะครับ เซลฟี่กันได้เกือบทุกจุดนะครับผม
เนี่ยมีไง
นี่เป็นไม้กาบนะครับผม เขาก็จะเรียงอย่างนี้นะฮะ สวยมากครับ มีดอกด้วยนะครับ กันต่อครับผม นี่เป็นสวนนะทำเป็นสวนนะครับ แบบแนวจัดสวนนะฮะ อันนี้เป็นห้องไม้ลำนะครับผม ไม้ลำ สวยมากเลยครับ นี่ก็สุดยอดนะครับ อ่านต่อครับ แต่ละห้องสวยกับทุกห้องเลยนะครับ จัดไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ก็บองทองนะครับ ไม้สวยทุกต้นเลย ส่วนตรงนี้เป็นโรงที่มีจำหน่ายนะครับผม มีจัดสวนเล็กๆแล้วก็มีจัดจำหน่ายอยู่ด้านในนะครับ เป็นของฝากได้นะครับ นี่นะฮะด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นโซนที่จัดจำหน่ายแคคตัสนะครับผม จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีแอสโตรนะครับแอสโตร ครับพาดูรอบๆนะครับ จัดกระถางได้สวยนะครับมาดูกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาด้านหลังก็จะเป็นอีกโซนนะโซนที่เขาจัดงานครับผม จัดงานวันคริสต์มาสนะครับ ถ้าจะเป็นจัดงานคริสต์มาสนะทางด้านหลังนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนที่เขาจัดให้ดูนะครับ สวยทุกต้นนะครับผม แปลนให้ดูอีกทีนะครับรอบๆนะฮะ เยี่ยมเลยครับ ไปแล้วนะครับผมเราก็จะไปโซนด้านในนะฮะ
เจ็บคอ
เป็นโซนที่เขาจัดงานนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่จะเป็นของกินนะครับผม นี่ครับ จัดงานธีมคริสต์มาสนะครับ มีร้านขายหน้ากากเลยนะครับผม จะใส่ฟรีกับหน้ากากก็ได้นะครับผม ครับ มีร้านค้าแล้วก็นั่งกินกันได้นะครับ นี่เป็นแมวกวักนะครับ มาเซียมซีกันได้นะครับ อันนี้เป็นตัวดารุมะ ไฟเขาสวยมากเลยครับ นี่เป็นของฝากนะครับ ดอกไม้เปลี่ยนสีแล้วนะครับผม ปักยาวเลยนะครับ ปักเป็นแนวยาวเลยนะครับ เนี่ยสวยไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ หน้ากากครับ ลากหน้าตานะครับ ถ่ายรูปกันได้นะครับ เราก็จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ข้างในก็มีจุดที่ถ่ายรูปเยอะนะฮะ ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ทางด้านบนนะฮะ เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีสกายวอล์กนะฮะ ไปกันครับ ขึ้นสกายวอล์กแล้วก็เดินลงมาจะมองจากพื้นสูงมาลงดูข้างล่างได้นะครับ จากด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ มาสั่งของกินได้นะครับ แล้วก็มีของฝากนะครับ ตรงนี้เขากำลังทำหิมะเทียมนะครับผม จะเป็นช่วงเวลานะครับ ก็จะปล่อยเป็นเวลานะครับ ก็จะมีตัวมาสคอตหรือตัวตุ๊กตาที่เขามาใส่ชุดเต้นให้ดูนะครับ เต้นน่ารักมากเลยครับ นี่ก็สนุกกันใหญ่เลยครับ บรรยากาศดีมากครับผม สนุกเลยครับตอนนี้ กันต่อ นี่ไอติมดารุมะนะครับ นี่ครับ จุดถ่ายรูปเยอะมากนะครับ แต่ละจุดมาดูกันได้นะครับ นะครับผม จุดเซลฟี่นะครับ โบกมือกันหน่อยครับผม ตอนดึกๆไฟจะสวยนะครับ ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆชอบกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่รู้ไปดูตอนจบนะครับ สวัสดีครับ